สวัสดีค่ะ ชื่อนางลาวัลย์อายุ 56 ปี เคยเป็นมะเร็งเต้านม เมื่อ 7 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนหลังมาก็มีโรคแทรกซ้อนขึ้นมาหลายโรค โรคกระเพาะ โรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร กรดไหลย้อน เป็นนิ่วในถุงน้ำดี มีอาการโดยรวมก็คือแบบทานข้าวน้อยไม่ค่อยอร่อย แล้วก็ปวดแสบท้อง อาการอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรง แล้วก็ผิวพรรณซีด เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นเร็ว ก็เลยลองไปค้นดูที่ Google ก็ไปเจอตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริม NV7 ก็เลยลองสั่งมาทานกล่องแรก ทานไปแล้วก็มีทีมงานของ NV7 คอยให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำต่างๆ ทานกล่องแรกก็รู้สึกว่าอาการโดยรวมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยสั่งทานมาตลอด 3 กล่อง ปัจจุบันนี้โดยรวมแล้วอาการดีขึ้นมากๆ อาการเหนื่อยหายไป ผิวพรรณสดใสขึ้น มีเรี่ยวแรง ทานอาหารอร่อย กรดไหลย้อนหายไป โดยรวมแล้วคือดีขึ้นทุกๆอย่างเลยค่ะ มันทำให้รู้สึกร่างกายแข็งแรง เหมือนไม่เป็นอะไรเลย ก็ขอบคุณที่ได้มาเจอ NV7 ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ขอแนะนำเลยค่ะว่าดีมากๆ ปกติแล้วจะไม่ค่อยทานอาหารเสริมตัวอื่น แต่อันนี้ทดลองด้วยตัวเองแล้ว ทุกอย่างดีขึ้น ขอแนะนำเลยค่ะ ดีมากๆ ทีมงานก็ดี คอยให้คำปรึกษา ขอบคุณมากนะคะ